สวัสดีครับพี่น้องครับ พากันไปส่องเห็ดครับผม ไปไต้เห็ด ไปเบิ่งครับ สิได้หลายบ่ มีหลายอย่าง เห็ดนาแด เห็ดไข่ครับ เห็ดระโงกก็มี หลายอย่างครับผม ไปหลังฝนตกครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างแฮง มันสิได้บ่ เพราะว่าฝนตกนี่เห็ดบ่ค่อยออกนะครับ แต่ก็อยากไป ไปส่องเบิ่ง คนบ่ค่อยหลายครับผม ขาใหญ่เลย บ่แม่นแต่ละดอก
ตัวใหญ่บ่แม่น
บ่ หน้าแดง มันบาน
มันถืกฝนเด้อ มันแดดแฮงซั่นน่ะ
มันคือจ่อย
มันอ้วน ปานขาวนะ ตัวหลังขึ้นมา
บ่แม่นเห็ดไข่ตัวนี้ ดอกบางๆ น้ำคนยังเห็นอยู่บ่ติ
อะไร ก็ไปเลิกสินะ
คนไปบ่ถึงติ
พ่อบ่ บ่ค่อยหลาย เดี๋ยวมาลองฝนทางดู ทางมาจอดรถอยู่บ้าน ลองเบิ่งเนาะ
ไปใส่อีหลังนี่ ดอกน้อยโพด ตูม กระดอกตุ้มๆ น้อยๆ นี่เด้ สองดอก สามดอกเด้อ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกงาม
เดี๋ยวนี้เด้อ
มันสีเข้มดี
งามเลย มันหลายออกแค่ดอก
สีเข้มดี
ยาวเข้ม
กินไงมุม ยังเด็กดอกไม่มีเฮ็ดหยัง ขาว ขาว หน้าแดดออกอย่างใหญ่เลย บานดอกบาน นี่นอน บ่เห็น ดอกงามดี มันดอกเดียวนี้ล่ะบ่ สองดอก พุ้น ทางในอิหยัง ขาว ดอกบานใหญ่ อ้วนดี
ดอกหนา
หนา จ้ำม่ำ น่าเดะ เฒ่าแน่นะ
โอ้ แล้วเอามา
พุ้น ข้างในดอกน้อยๆ นี่แหละ งัวก็เต็มที่อยู่ มันบ่อยาก
นี่แหละ หลายอยู่เลยพี่ หลายป่าอยู่ คนก็บ่ย่างล่ะ
โอ้ย มันเละแล้ว ใส่ ใส่ ถ่าน ถ่านไง เบิ่งซื่อดอกเบ้า เห็ดกาบลางใหญ่ เพอเวอร์ เพอเวอร์ พู้น ขาวเต็มป่าอยู่ กินบ่ได้ ดอกใหญ่แต่ละป่านี่
งามเด้
ปุ้งเหน่ง เป็นปุ้งเหน่ง เอิ้นปุ้งเหน่ง
ปุ้งเหน่ง ขนมอยู่วัดปุ้งเหน่ง
เออ เอาบ่นี่ เห็ดกาบลาง
เจ้าบ่เขาว่าเขาเจ้าเห็นเห็ดเลยจ้ะ
ขาวเต็มป่า
เออ
นี่นางแลก็มี เบิ่งดีๆ มันคนละสีกันอยู่ดอก
แม่นตัวหนูมันคนละ โอ้ ก็กินกันหมดเนี่ย
เออ เห็ดเสือไหมมา
โอ้ย มันดอกยางแล้ว ลายออกแล้วเนี่ย
เอาสปอตไลท์
ผู้ใดมีสปอตไลท์
ก็สิหาไปปลูกอยู่ห้วยอยู่
เต็มอยู่เนี่ย เอาเบิดเนี่ย เออ ถูกประมาณ 30 แสน
แดง เห็ดกอบ่เนาะนี่ ดอกหนึ่งบานเพอเวอร์ เน่าแล้วบ่ โอ้ย เกินแกงแล้ว
โอ้ครับ
แท้บ่
ออกมาทางนี้พ่อสิ
เออ ใกล้ๆ ทางตัว
นี่ทางนี้ ทาง
เออ ดอกเพอเวอร์ สองดอกบานฉ่ำ โอ้ย ส่ำจานเรดาร์ แจ้งแล้ว ออกเป็นหมู่จะหลายๆ เป็นเห็ดปวกก็สิเต็มตาเนาะ เป็นเห็ดปวกเนาะ หมานคัก ขาวเต็มพื้นอยู่ ยามใดสิเป็นเห็ดปวกจักเทื่อ ออกในป่าโพด มันแม่นบ่ล่ะ ออกบานเพ้อเว้อ โอ้ย ในป่าเหลือเกิน โอ้ย ออกบานเบิด พุ้นดอกหนึ่งอยู่ทางใน ถอย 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 ดึบ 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 เกิดอยู่จอมไปแล้ว ไข่น้อย โอ้ย
งามดี
เออ เป็นตาฮักเด้อ แม่นดี ใส่ดอกนี้
ดอกบาน
บานแล้ว
เอ้ย มันคงมุนอยู่เลย
บานเบอะ
โอ้ นั่นปะ นั่นอะไรอะ ลูกผลไม้ นี่พวนบ่
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว บ่คือ อีเห็ดแดง สองดอก ออกหนาดี หนามกอหู บาน ใหญ่อ้วนหนาดี เห็นอยู่ มันบานเบิด บานเป็นจอเลยด้า หาขาออกบ่ บ่ได้ เอาไปเบิดดอกนี่แหละ บานเบิด คนบ่เห็นหลายมันบาน
ดอกเดียวขอ
เห็ดเผิ้งแง่ซะดอกอาทิตย์
เออ เห็ดเผิ้งแง่อะ
นี่แหละ
มีคุยดิ้ง
มันบ่ออกเป็นหมู่วะ
นั่นแหละ นี่ดอกเดียว นั่น นี่ตึง
ดินแถวนี้สมบูรณ์แฮงเว้อ ดอกเห็ดเป็นตาดอกทอหยัง เห็ดไม่มีเจ้าของ ถามใครก็เห็ดใคร เห็ดใครอยู่นั่นแหละ ป๊าด ดอกเห็ด เออ บ่ได้เอามีดมา ดึงเอาเลย ดึงได้อยู่ อุ้ย ดอกส่ำค้อนปอน เดี๋ยวก่อนก็พออยู่นี่แหละ สองดอกคู่กัน ดอกนี้ดอกมันใหญ่โพด เพอเวอร์เกือบ
บ่อันนี้ก็มันบ่มั่นใจว่าเห็ดหยัง
บ่ฮู้ เฮาบ่ต้องไปเอา เอาแต่มันฮู้
เห็ดนางแหล่ก็ว่านางแหล่นะ
เออ
เห็ดละโงกออกอยู่จอมโพน อุ้ย สิอ้วน เบลอเบลอ หาดอกก็เหลือแกงอะ ดอกงามปานบ่เห็นเลย เอ้ย ตาบ่จับหน้าผาก
เบิ่งแต่มันบาน
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับเด้อ กดติดตามให้น้องนำแน่เด้อครับ มีชื่อมีเสียงนำเพิ่นแน่เด้อ ขอบคุณครับผม